สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับนะครับอ่าวิเวลาเรา พี วี พี นะครับเวลาปัญหาเวลามันเกิดนะครับเราจะแก้ยังไงนะครับ <coughs> ก็คือว่าปัญหาครับ เวลาเรา พี วี พี อะเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะเราต้องเปิดเน็ตมือถือนะครับแล้วเวลาเราเปิดเน็ตมือถือแล้วเรา พี วี พี ไปอ่ะ ถ้าเกิดสัญญาณเน็ตเราไม่ดีอ่ะมันจะทำให้เครื่องมัน lag หรือมันหน่วงอ่ะก็คือมัน reload พอ เอาไปเอามาพอเน็ตเราดีคือสุดท้ายกูตายแล้ว อย่างเงี้ยฮะคือเราตายแล้ว ทีเนี้ย มันก็เลยเกิดปัญหา ทีเนี้ยแล้วเมื่อ ผมจะบอกว่าเมื่อเน็ตเราอะสัญญาณมันตัดบ่อยๆอะ ตัดหลายๆ ครั้งไม่ว่าเราจะชนะหรือว่าเราจะแพ้ก็ตามนะครับ ระบบมันตรวจจับเมื่อเมื่อครบครบ อ่ากำหนดที่เขาตั้งค่าไว้แล้วครับ ครบกำหนดสมมุติว่าเราเล่น พี วี พี แล้วเน็ตเราขาดบ่อยๆเหมือนเหมือนกับว่าเน็ตสัญญาณมันหายบ่อยๆแล้วมันตัดบ่อยๆตัดบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ครบกำหนดที่ระบบเขาตั้งค่าไว้ครับ ระบบเขาจะ บล็อกก็คือเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกแบนนะครับ ระบบก็จะแบนบัญชีเรานะครับแบนไอพูดผิดขออภัยแบนไอ ไอ ดี เรานะครับ เมื่อแบน ไอ ดี เราแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเล่นอะไรได้เลย พอเราเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นว่าไม่มีสัญญาณการเชื่อมต่อ เล่นอะไรก็ไม่ได้ กดนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่ได้เข้า พี วี พี ก็ไม่ได้ dungeon คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็เหมือนบัญชีเราโดนแบนเข้าได้แต่ทำอะไรไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้เลยนะครับวิธีการ นะเพราะเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ สัญญาณเน็ตมันเกิดการตัดบางทีสัญญาณไม่ดีบ้างฝนฟ้าอากาศหลายๆปัจจัยนะครับ วิธีการพวกผมเคยเป็นนะ วิธีการก็คือให้เราครับแคป นะครับแคปไปนะครับหน้าจอ พี วี พี ก็แล้วแต่แคปชื่อแคปอะไรไปนะครับ แล้วก็ส่งไปหา จี เอ็ม นะครับ ส่งไปหา จี เอ็ม Page นะครับ ไม่งั้นก็ไปทางอ่า Discord นะครับ Discord แล้วก็ รายงานเข้าไปนะครับ พิมพ์ใช้ Google แปลแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ว่า เราอ่ามีผิดพลาดเรื่องการแบนเพราะเขาแบนเราใช่ไหมเออว่าให้เขาแก้ให้นู่นนี่นะแล้วก็ใช้ Google แปลนะครับ แล้วก็แคป นะครับอ่าขออภัยฮะคัดลอกนะครับ แล้วก็ส่งไปรายงานไปส่งไปยังถ้ามีเพจ ส่งไปในเพจได้ก็ส่ง ถ้าส่งในเพจไม่ได้ก็ส่งใน Discord นะครับ แต่ใน Discord อะส่วนใหญ่อะ เขาจะเล่นกันใน Discord นะ ส่งไปใน Discord นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยตรวจสอบนะครับ คอยตรวจสอบ แล้วใน Discord อ่ะมันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วก็ใช้ Google แปลเอาอาศัยว่าแคปมาแปลมั่งนู่นนี่นั่นมั่งอาศัย ดูเอานะครับ แคปมาแปลแล้วก็แชทเอาแล้วก็ส่งไป ส่งไปส่งข้อความไปนะครับ ส่งไปทั้งใน Discord ด้วย แล้วก็ใน เพจด้วยนะครับ ทักไปในข้อความนะ ในข้อความเพจด้วยใน Discord ด้วย ผมทำอย่างนี้นะ ตอนผมโดนแบนนะ ทีนี้อีกประมาณสัก สามสี่ วัน เขาก็แก้แบนให้ พอเขาตรวจสอบแล้วเออคุณนู่นนี่นั่นคุณไม่ได้ตั้งใจจริง ๆ มันตัดเองอัตโนมัติ พอเขาตรวจสอบว่าคุณไม่ได้โกงนะครับเขาก็จะแก้แบนให้คุณ แล้วคุณก็จะเล่นได้ปกติ จนจนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นได้อยู่นะ เพราะว่า อย่างที่บอกกันเน็ตผมไม่ดีแล้วพอ พี วี พี มาก ๆ มัน มัน ระบบมันมันตรวจจับนะครับมันตรวจจับมันตรวจสอบก็เลยทำให้ติดแบนแต่ก็แก้ได้แล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆมือใหม่ว่าบางทีอาจจะตกใจนะครับตกใจไม่จำเป็นต้องไปสร้างตัวใหม่ นะครับไม่จำเป็นต้องไป ลบแล้วก็เล่นใหม่นะครับลองก่อนนะครับลอง รายงานไปยังผู้ดูแลดูนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจถ้าเกิดจากอินเทอร์เน็ตอะแก้ได้นะครับส่วนใหญ่นะครับก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์สวัสดีครับ